พบเลยซีแมนโชว์
ช่วงนี้นะครับผมมี มายากลชุดหนึ่งนะครับมาแถมให้ดูกันในวันนี้นะครับ นี่ครับของใครของมันนะครับจำไว้ดีนะครับ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
มาลงถุง
ลงถุง
ลงถุงเลย
ลงถุงลงกล่อง
ผู้หญิงลง
น้องคนนี้
ช่วยล็อกแขนน้องให้หน่อยครับ ยิ่งแน่นยิ่งดีครับล็อกเลยครับ
เอาแน่นเลยโอเค
เรียบร้อย
แน่นนะครับขอมือหน่อยครับเชิญครับ
แน่นแล้ว มัดเลยมัด
ยิ่งแน่นยิ่งดีนะครับ
ยังอยู่
ยังอยู่
เรียบร้อย
อ้าวปิดลัง
ปิดลังปิดลัง
อ้าวให้ถือแม่กุญแจดอกใหญ่อยู่
แม่กุญแจดอกใหญ่ไปแม่กี้กับ
จิ๊กโชว์
จิ๊กโชว์
ช่วยกันช่วยกัน
โอ้โหช่วยมัดอ๋อโอเค
นี่คนล่าสุด
นี่พี่ก็อะไรครับ
มัดเลยดีกว่า
พี่มัดเลยใช่ไหม
มัดเลยครับ
มัดแต่ตรงนี้นะโอเค
จัดเมียทางอ้อมนะครับ
ต่อไปครับ
ผ้า
ดูนะพวกเราดูนะมันมีน้องมาสิงสู่อยู่แถวนี้มั้งหรือเปล่า เอาละครับ เอาไปยืนครับ ครับ หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตบมือ
เป็นไปไม่ได้
เอา เอางงแกเชื่อกันนะอ้าว
ค่ะแกเชื่อเลยค่ะ
ชอบที่แป๊บเดียวออกมาได้เลยอ่ะ
ออกแล้วเว้ย
เออ
เปาะแปะเปาะแปะ เปาะแปะเปาะแปะผมเปิดนะผมเปิดนะ
ไม่นะ
ไปเลยค่ะ
ผมเปิดนะผมเปิดนะไม่นะไม่นะมาแล้วเอาละ
มาเลยค่ะ
แกะนะแกะนะ ปั๊บเปิดมาเป็น ปั๊บ
ใช่โดน
เข้าได้
ขอบคุณมากครับ
โอเคตบมือตบมือ